ใช้ธรรมะช่วยปลงและสร้างใจให้เบิกบานการปล่อยวางเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างใจให้สงบและเบิกบาน ความหมายของการปลง คือการปล่อยวางและการยอมรับความจริงของชีวิตเช่นความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน ซึ่งช่วยให้เราปล่อยวางสิ่งที่ก่อให้เกิดความทุกข์ใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักธรรมของพระพุทธศาสนาการยอมรับว่าทุกสิ่ง ไม่จีรัง ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ช่วยให้เราปล่อยวางในสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ การใช้ธรรมะเพื่อการปล่อยวางหลักคำสอน ในพุทธศาสนาเช่น อริยสัจสี่ที่อธิบายถึงสาเหตุของทุกข์ และวิธีดับทุกข์ การหลุดพ้นจากทุกข์นั้น เริ่มจากการเข้าใจสาเหตุของทุกข์ และการปล่อยวางความต้องการ ที่ไม่สิ้นสุด เป็นวิธีการที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันการมองความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ การสร้างใจให้เบิกบาน เช่นการนั่งสมาธิการเจริญสติเพื่อเสริมสร้างความสุขภายในและความสงบที่ไม่พึ่งพาสิ่งภายนอก การเจริญสติและการนั่งสมาธิเป็นวิธีที่ทำให้เรามีความสุขจากภายในฝึกง่ายๆ เช่นการสังเกตลมหายใจเข้าออกการตั้งสติรู้สึกตัวในปัจจุบันขณะเพื่อช่วยสร้างจิตใจที่สงบและผ่อนคลาย การปฏิบัติธรรมในการเผชิญอุปสรรค เมื่อเราพบปัญหามองปัญหาและอุปสรรคในมุมมองที่เปลี่ยนไปด้วยธรรมการมองทุกอย่างในแง่ดี และเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์และความสุขว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราสามารถใช้ในการเติบโตและเรียนรู้ การแบ่งปันความสุขกับผู้อื่น การให้และการแบ่งปันความสุขผ่านการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ยังเป็นวิธีที่ช่วยให้จิตใจเบิกบาน การให้ไม่เพียงช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกดีแต่ยังช่วยเพิ่มความสุขให้ตัวเราเอง บทสรุป ประโยชน์ของธรรมะในการสร้างออกความสงบใจ การใช้ธรรมะช่วยให้เราสามารถอยู่กับปัจจุบัน มีความสุขใจ และหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง ซึ่งการปลงและการมองเห็นคุณค่าของชีวิตช่วยให้จิตใจเบิกบานและแข็งแกร่งจากภายใน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถเดินทางสู่ความสงบแห่งใจได้เช่นกัน